นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโภโหติ มหาศีวลีเถโลลาพังเมเทธะศีวลีมหาเถรังวันทามิหังศีวลีมหาเถรังวันทามิหังศีวลีมหาเถรังวันทามิหัง มหาสีวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวะลีเถโลลาพังเมเทธะศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหัง สีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลาาโโาล,โล,ลาพังเมเททะสีวลีมหาเถรัง วันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลาล,าโโาล,โล,ลาพัง เมเทธะศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศิวลีเถโลมหาลาโพ โหติมหาสีวล so ีเถโลลาพังเมเทธะศีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหัง มหาสิวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสิวลีเถโลลาพังเมเทธะศิวะลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหัง สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวะลีเทถโลาาโโาล,โล,ลาพังเมเททะสีวะลีมหาเถรัง วันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลาล,าโโาล,โล,ลาพัง เมเทธะศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศิวลีเถโลมหาลาโพ โหติมหาสีวลีเถโลลาพังเมเทธะสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหัง มหาศิวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศิวะลีเถโลลาพังเมเททะศิวะลีมหาเถรังวันทามิหังศิวะลีมหาเถรังวันทามิหัง สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวะลีเถโลาาโโาล,โล,ลาพังเมเททะสีวะลีมหาเถรัง วันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลาล,าโโาล,โล,ลาพัง เมเทธะศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศิวลีเถโลมหาลาโภ โหติมหาสีวลีเถโลลาพังเมเทธะศีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหัง มหาสีวลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวลีเถโลลาพังเมเทธะศีวลีมหาเถรังวันทามิหังศีวลีมหาเถรังวันทามิหัง สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวะลีเทถโลาาโโาล,โล,ลาพังเมเททะสีวะลีมหาเถรัง วันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลาล,าโโาล,โล,ลาพัง เมเทธะศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศีวลีมหาเถรังวันทามิหังศีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโภ โหติมหาสีวลีเถโลลาพังเมเทธะสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหัง มหาศิวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศิวลีเถโลลาพังเมเทธะศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหัง สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวะลีเทถโลาล,าโโาโล,ลาพังเมเททะสีวะลีมหาเถรัง วันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวลีเถโลาล,าโโาล,โล,ลาพัง เมเททะศิวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศีวลีเถโลมหาลาโภ โหติมหาสีวลีเถโลลาพังเมเทธะศีวลีมหาเถรังวันทามิหังศีวลีมหาเถรังวันทามิหังศีวลีมหาเถรังวันทามิหัง มหาสีวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวะลีเถโลลาพังเมเทธะศีวะลีมหาเถรังวันทามิหังสีวะลีมหาเถรังวันทามิหัง สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวะลีเทถโลาาโโาล,โล,ลาพังเมเททะสีวะลีมหาเถรัง วันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลาล,าโโาล,โล,ลาพัง เมเทธะศิวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศิวลีเถโลมหาลาโพ โหติมหาสีวลีเถโลลาพังเมเทธะศีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังว ah ันทามิหัง มหาสีวะลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวะลีเถโลลาพังเมเทธะศิวะลีมหาเถรังวันทามิหังศีวะลีมหาเถรังวันทามิหัง สีวะลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวะลีเถโลมหาลาโภโหติมหาสีวะลีเทถโลลาพังเมเททะสีวะลีมหาเถรัง วันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเถโลาล,าโโาล,โล,ลาพัง เมเทธะศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหังมหาศิวลีเถโลมหาลาโพ โหติมหาสีวลีเถโลลาพังเมเทธะสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหังสีวลีมหาเถรังวันทามิหัง มหาศีวลีเถโลมหาลาโพโหติมหาศีวลีเถโลลาพังเมเทธะ